สวัสดีช่วงเช้าจ้าพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดน้อจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็ภาพเก่าเล่าใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ค่ะ ไปเกี่ยวหญ้าค่ะ พ่อบ้านเลิกงานก็เลย อั่น ก็เลย อั่น ให้เพิ่นพาไปตัดหญ้าค่ะ มันจั่งสิได้หลายแหน่ มื้อใดแม่ใหญ่อ้วนไปก็ได้เทื่อละรถซุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเมื่อยจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ทนแก่รถซุกค่ะ เพิ่นก็เลยสิไปตัดให้ เพิ่นก็หวังดีเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเลิกงานแต่วัน บัดนี้พอ อั่น ขี่เข้ามาในดินเนาะ ดิน อั่น นาปู่ยายอ้วนเนาะ เพิ่นถมใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นถมประมาณสองไร่สามไร่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอ๊ย สี่ไร่หรือเปล่าก็บ่รู้ เพิ่นถมใหม่ค่ะ เพิ่นจะ อั่น มีธุรกิจสิเปิดสิเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีธุรกิจสิวางแผนสิเฮ็ดใหม่ บัดนี้ยายอ้วนว่า อั่น อย่าเข้าไปเดะหม้องหั้นนั่น พ่อถมดินใหม่มันมื่น ยายอ้วนมาเนาะ ยายอ้วนขี่มอเตอร์ไซค์นั่นมันยังหล่มค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่เชื่อค่ะ เพิ่นเคยเที่ยว เที่ยวหม้องนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเคยเที่ยวค่ะ เพิ่นบ่เชื่อค่ะ เพิ่นบ่เชื่อยายอ้วน เพิ่นก็บืนมาติล่ะค่ะ มาฮอดหม้องหั้นก็หลุบบับลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ พู้นทางพู้นเขียวเขียวพู้น ทางพู้นน่ะมัน มันแน่นค่ะ มันเป็นดินถมเก่าค่ะพี่น้อง มันแน่นแล้ว แต่เพิ่นบ่ไปค่ะพี่น้อง เพิ่นมานี่ค่ะ มันบ่รกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดินถมใหม่มันมาสิไปรกเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งสภาพค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งความลื่นความของเลาค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะค่ะ มีผัวลื่นความก็แบบนี้ล่ะค่ะ สายลั่นค่ะ สายลั่น สายบืน สายเถียง สายสู้ สายลุย โอ้ย เบิดซุสายก็ว่าแม่นแม่ใหญ่อ้วนนี่ล่ะค่ะ ผัวแม่ใหญ่อ้วนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จิแม่นเพิ่นยู้มาใส่กันคักเนาะ ผู้หนึ่งก็ลื่นความ ผู้หนึ่งก็มักจ่มค่ะพี่น้องค่ะ ผีเน่ากับโลงผุเนาะ พี่น้องว่าบ่ <laughs> โอ้ย เว้ายากที่สุดในสามโลกก็ว่าแม่น อั่น พ่อบ้านแม่ใหญ่อ้วนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็มาสิขึ้นเนาะค่ะ บัดมันเป็นดิน ดิน อั่น ดินดากนะค่ะพี่น้องค่ะ ดินมื่นมื่นนั่นค่ะ ดินมื่นมื่นดินดากน่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันมาสิไป บาดนี้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ยากแท้ข้อยค่ะ ยากหมู่แท้ข้อยอีกค่ะพี่น้องค่ะ ยากลูกยากเมียค่ะ ผู้ยู้รถค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ข้อยว่าแล้วข้อยสิได้ยู้เหื่อแตกเหื่อแตน เบิ่งติล่ะค่ะ พู้นค่ะเพิ่นถมใหม่เดะนี่ ฝั่งนี้ถมใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งทางนั้นมีหญ้านั่นถมเก่าค่ะ นี่เนี่ยถมใหม่เบิดค่ะพี่น้อง ดินถมใหม่เบิดค่ะ หม้อไฟนั่นก็จ้างกรมไฟฟ้าพู้นเดะค่ะน่ะ เอามาใส่ให้ค่ะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เจ้าว่าจักแสนนั่น นั่น โยงขวมทางมาจากฝั่งพู้น ที่จริงแล้วเสาไฟอยู่ฝั่งทางพู้นค่ะ ต้องติดเสาใหม่นี่สามเสานี่ค่ะ หม้อแปลงพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าว่าเบิดจักบาทนั่น บ่แม่นน้อยน้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้ถมดินได้หม้อไฟ ปีหน้าจั่งว่ากันเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ยายอ้วนก็สิอัปเดตให้เบิ่งตลอดเลยจ้า